เฮีย
นี่รู้จะแสนงอนอะไรนักหนาผู้หญิง น่าเบื่อไม่มีเหตุผล
<laughs> หญิงอย่างเงี้ยเฮียแหม เฮีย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 แม่มดแก่นี่ดิแม่ทำก็เราก็ติกนะส่งหูส่งตากับ ยิ้มแฉ่งเลยนะถ้ามีกับตัวเองนี่เสน่ห์แรงนักหนาเนี่ยผมจะชอบไหมท่า อืม เห็นแล้วจะอ้วกว่ะผมว่านะนี่นี่เฮียเออตกลงเฮียจะเลิกกับคุณคุณซางทิพย์เหรอ
เลิกให้โง่บ่นให้ฟังเฉยๆโว้ย
อ้าว
แฟนทั้งคนหาได้ง่ายๆ
อืม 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 โธ่ นี่เฮีย ความจริงไอ้เฮียแน่แต่งงานคุณทิพย์ได้แล้วนะผมว่าฮะ
มันก็อยากแต่งอยู่เหมือนกันมันควงกันมานานแล้ว ห่วงยายวิทย์นะ ทิพย์กับวิทย์เข้ากันไม่ได้ไม่อยากให้น้องลำบากใจอ่ะ
อ้าวแล้วเฮียเอาไงอ่ะ
ฉันว่า จะให้ยายวิทย์เขาแต่งไปก่อน แล้วฉันแต่งตาม
อ้าว แล้วเฮียบอกคุณวิก็ยังไม่มีแฟนไง มีแฟนแล้วเหรอ
ยัง มันมันห้าวอย่างนี้มันหาหาแฟนยากอ่ะ ก็มองมองอยู่ให้มันมันคงยากนะมันแสบมันนะใครเห็นก็เปิดหมดนะ นายนายช่วยมองมองให้หน่อยเผื่อเจอใคร นึกว่าช่วยเพื่อน
อืม
มา อะไร
อ้าย
เอา
โอ้ย
โอ้เปิดไฟก่อนดึกดึกเล่นอะไรกัน
อื ม เอ้ย
มันว่า
แหม
วิทย์
ก็ล้อเล่นแค่เนี้ยทำเป็นจริงเป็นจังไม่ได้
แหม
นี่
อืม
นี่กินเหล้ามาอีกแล้วใช่ไหม
อืม
หืมเหม็นจังเลยอีกหน่อยนะพี่ใหญ่ต้องเป็นโรคตับแข็งตายแน่ๆเลย
มากไปเราเป็นน้องพี่นะไม่ใช่เป็นแม่แบบบ่นนะ นี่มันโอ้โหตีหนึ่งกว่ายังไม่นอนฮะ
หืม มันนอนไม่หลับนี่คะ
เป็นอะไรจ๊ะ
อืม วิทย์คิดถึงพี่กลางกับพี่สวยอะค่ะ อืม เออ วันนี้ พี่
ฮะ
พี่ใหญ่ไปเที่ยวกับพี่ทิพย์มาเหรอคะ
ไปกับไอ้โสมัน เออวิทย์ สมมติพี่แต่งงานกับพี่ทิพย์เนี่ย วิทย์จะว่าอะไรไหม
ไม่หรอกค่ะ วิทย์ก็ จะไปอยู่ที่อื่นแค่นั้นเอง
โอ้ยทำไมต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นไม่ชอบทิพย์เขามากเหรอ อืม
อืม ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ พี่ใหญ่ก็ทราบนี่คะ ว่าวิทย์กับพี่ทิพย์เข้ากันไม่ได้ พี่ใหญ่จะแต่งงานเร็วๆนี้เหรอคะ
อ๋อเปล่า ก็บอกแล้วไงสมมุตินะถามไปงั้นนะ
อืมงั้นก็ค่อยยังชั่วหน่อย แต่ถ้าพี่ใหญ่จะแต่งงานจริงๆก็บอกวิทย์นะคะวิทย์ไม่ว่าอะไรหรอก
รีบร้อนอะไรไหม พี่สัญญาคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่าจะดูแลน้องให้ดีที่สุด พี่ก็ต้องทำให้ดี ก็เรื่องอะไรจะหาห่วงมาผูกคอฮะอยู่เป็นโสดอย่างนี้โอ้สบายกว่าเยอะเลยถูกไหม
<laughs>
อืม
ถูกค่ะถูกต้องที่สุดเลย
อืม
อืม อืม
ผมขอโทษครับผม ปฏิบัติภารกิจไม่สำเร็จครับผม
คิดอะไรมากแล้ว คนอย่างเสือสอเนี่ยถ้าจัดการง่ายๆใครๆก็จัดการไปนานแล้ว ไอเนี่ยมันร้าย แล้วตกลงตอนนี้มันลงมาอยู่กรุงเทพแล้วเหรอ
สายยืนยันว่างั้นครับผม
ดี ถ้าอย่างนั้นนะคุณย้ายกลับลงมากรุงเทพจะได้ตามคดีนี้ต่อ
เออแต่
แต่อะไรล่ะฮะ ยังไม่หายอกหักอีกเหรอ
เปล่าครับผม คือผมเพิ่งเพิ่งย้ายขึ้นไปไม่เท่าไหร่ก็ย้ายกลับลงมาเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าได้ครับผม
นะคนอื่นไม่สำคัญอะอยู่ที่ผม ตกลงว่าเรื่องเสือสอนนี่ผมมอบให้คุณจัดการนะแต่ว่า คุณต้องอย่าทำอะไรมันห้าวนะ อย่าให้มีเรื่องเหมือนคราวที่แล้วนะ
รับรองว่าผมจะไม่ให้เกิดปัญหาเลยครับผม ถ้าไม่จำเป็นครับผม
ดี เข้าใจ ทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ จำไว้นะว่าคนอย่างเสือสอนนี่เราจะปล่อยให้ลอยนวลอยู่นอกคุกไม่ได้ ไม่งั้นคนดีๆจะเดือดร้อนเพราะมันอีกเยอะเลย
ครับผม
ค่ะ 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 แล้ววิทย์จะรีบไปนะคะ เท่านี้นะคะ อืม สงสัย วิทย์จะไปว่ายน้ำด้วยไม่ได้แล้วล่ะ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
คุณป้าว่าไงเหรอวิทย์
คุณป้าเขาบอกให้วิทย์ไปหา ยังไงก็ต้องโผล่หน้าไปให้เห็น วิทย์ไม่ได้ไปหาคุณป้าตั้งนานแล้ว คุณป้าคงจะเหงาอ่ะ อืมสงสัยหมูหวานกับหมูแดงต้องไปว่ายน้ำกันเองแล้วนะ
พี่วินไม่ไปด้วยก็ไม่สนุกสิคะ
ยุบไปเลยโปรแกรมอ่ะ กลับบ้านนอนดูทีวีดีกว่า
อ่า เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ไปบ้านคุณป้าด้วยกันเลย ที่บ้านคุณป้านะ มีสวนผลไม้นี่มีผลไม้เยอะแยะเลย แล้วเราก็ไปเก็บผลไม้มากินกันให้สนุกไปเลยเอามาเอามา
ดีค่ะ พี่หมูหวานเราไปด้วยกันนะ
อ่ะไปก็ไป ดี
ดี
ใช่
ใช่สนุกแน่เลยนะ
ดี ดี ดีค่ะ
หืม นี่ต้อย นั่นใครมา
ใครก็ไม่ทราบค่ะเธอแบ่งไว้ตรงนี้ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมปล่อยให้เข้ามาก็ไม่รู้ค่ะ
โอ้โหย นี่มันที่นี่ที่ไหนพามันตั้งไกลไกลแล้วนี่เข้ามาบ้านใครรู้จักหรือเปล่าเว้ยฮะ
โอ้รู้จักสิมาลงมาเถอะหน้าลงมา
อุ้ย
ตายแล้ว นี่ นี่ยายวิทย์น่ะเหรอ ป้านึกว่าตัวอะไรมันบุกบ้านป้าแล้วอะสิ อ๋อ อ๋อแล้วแล้วแล้วตัวนั้นนะเอ้ยเอ้ย
อ๋อ
แล้วนั่นน่ะใครอะ
ตัวนี้เอ้ยไม่ใช่เออ
สวัสดีครับ
เออ
เพื่อนค่ะเพื่อนวิทย์เองชื่อหมูหวาน
อ่า
ฮะ
แล้วก็หมูแดงเอ้ยหมูแดงไปไหนอะ
โอ้ย นู่นไปนู่นแล้ววิ่งเข้าไปสวนแล้ว
นี่ยายวิทย์ ทำไมลูกลูกลูกแต่งตัวเป็นอย่างนี้ล่ะลูก ฮะ
อ้าวทำไมล่ะคะโอ้นี่สวยเดียวนะคะนะ
แต่งตัวอย่างนี้มันไม่โต้ลมมันกระชับมันกันแน่นโอ้โหไม่ไม่ต้องแบบตัวแดงอะไรเลย แบบตัวไม่ต้องดำอะครับ
นี่ยายวิทย์ ป้าไม่ชอบเลยมันกระเร่อกระร่ากระรุงกระรังดูสิเนี่ยมันไม่เป็น ผู้หญิงเลยรู้ไหม
เออที่คุณป้าเรียกวิทย์มาเนี่ยมีเรื่องอะไรเหรอคะ
ไม่มีเรื่องอะไรหรอก แต่ว่าป้าน่ะคิดถึงอะสิใจคอวิทย์น่ะไม่ได้เป็นห่วงไม่ได้คิดถึงป้าเลยใช่ไหมฮะ
อืมวิทย์ต้องเรียนหนังสือนี่คะคุณป้า
อ๋อนี่เรียนหนังสือไม่มีวันหยุดเลยเหรอจ๊ะ อย่าแก้ตัวนี่บายเสาร์อาทิตย์ก็มีเข้าไปคุยกับป้าในบ้านไป อ้าวแล้วพอคนนั้นนะพ่อหมูอะไรน่ะไม่มาไม่เข้าบ้านเหรอ
เดี๋ยวผมขอไปตามน้องผมก่อนนะฮะ เฮ้ยน้องชายชอบไหม เออถ้าชอบเดี๋ยวจะล้างเลยสองคันเลยนะให้สะอาดเลยนะ
พี่หมูหวาน
เฮ้ยไปไหนมาเดี๋ยว
อย่านะหยุดนะหยุดหยุดหยุด
แล้วไปไหนมา
ก็ไปดูขนุนมาสิว่ามันสุกหรือยัง
อะไรมันสุกหรือเปล่า
ยังไม่สุกก็เด็
เออไว้สุกแล้วค่อยมา
ฉันคิดถึงเธอ